รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ับ A-POP ครับ
รายการที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงไทยให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ครับ
ครับ
พบกับพวกเราได้วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่ม 15 ถึง 2 ทุ่ม 45 ครับ
ครับผม
ใช่แล้วครับผมช่องทางการรับชมนะครับนั่นก็คือทางอมรินทีวี HD ช่อง 34 นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับชมจากจานดาวเทียมหรือว่าเคเบิลทีวีนะครับกดไปที่เลข 44 และอีกหนึ่งช่องทางครับ คลิกมาได้เลยครับที่ www.amarintv.com ครับ
ครับผมและยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการของเราได้นะครับผ่านทาง Instagram นะครับผมที่ apop_amrintvhd นะครับแล้วก็ที่แฟนเพจ Facebook ด้วยนะฮะกับ APOP บันเทิงนะครับผม
แล้ววันนี้นะครับเราก็มีข่าวสารมามากมายเลยมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ใช่แล้ว
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปที่ช่วงแรกกัน